โอ้ยขนลุก
ผมถามความรู้สึกแรกเลยดิเพราะมันต้องขึ้นขึ้นไปข้างบนมีอะไรในหัวบ้าง
เงินอย่างเดียวครับ
โอ้โห เฉลี่ยเดือนเดือนหนึ่งถึงมือเราประมาณเท่าไหร่คะ
คันหมื่นห้าครับ
คุณสุบินทำอะไรอยู่คะตอนนี้
เช็ดกระจกโรยตัวบนที่สูงครับ อยู่บริษัท เค เจ ดับเบิลยู Service ครับ
อ๋อที่เราเห็นอยู่บนตึกที่เราแบบ
แม่นครับ
ที่โรยตัวลงมาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
แม่นครับ
อืม
ไปเริ่มทำได้ยังไงอ่ะ
ก็เห็นเพิ่นเฮ็ดแบบได้เงินหลายแล้วก็อยากเฮ็ดนำเพิ่น
อ๋
ครับ
ครับผม
อ
ทำเป็นมาก่อนหรือเปล่าครับ
บ่ครับ
เอ้าเราไม่เป็นเลย
แม่นครับ
ก็ได้
ก็คือเพิ่นก็ถามว่า ใจกล้าบ่ คันกล้าก็คิดให้ดีเด้อ คันกล้าก็เอา อยู่ที่ใจเราว่าสิเอาบ่ครับ
อ๋อ
อ๋อ
กลัวเปล่ะกลัวบ่
กลัวอยู่ครับ ขาสั่นอยู่
เหรอ
ครับ
แล้วทำมานานยังคะ
เก้าปีแล้วครับ
โอ
กล้าโอ้
้
แล้วหลักการของการเช็ดกระจกเนี่ยมัน safety ยังไงมันมันสูงแบบนั้น safety แบบไหน
ความปลอดภัย
ก็คือก่อนเราสิเอาตึกสูงเราก็ต้องไปเรียน safety ได้ใบ cert มาก่อนครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับผมอืม
ผมถามความรู้สึกแรกเลยดิวันแรกที่ออกงานเลยอะเพราะมันต้องขึ้นขึ้นไปข้างบนมีอะไรในหัวบ้าง
เออ
เงินอย่างเดียวครับ
ไม่สนละฉันจะขึ้น
อ๋อ
ครับ
อ๋อเฉลี่ยเดือนเดือนหนึ่งถึงมือเราประมาณเท่าไหร่คะ
คันหมื่นห้าครับ
อ่า
หมื่นห้าโอเค
เอาเงินไปทำอะไรครับ
ส่งให้แม่กับลูกครับ
ซึ่งอยู่ที่
อยู่ลาวครับ
อ๋อมีลูกลูกอายุกี่ขวบครับ
สามขวบครับ
เดือนหนึ่งประมาณหมื่นห้าเราส่งให้ที่บ้านเท่าไหร่ครับ
เอ่อ เดือนละห้าพันครับ
โอ้โห้
โอ
หนึ่งในสามเลยเนาะ
ครับ
แล้วจะเก็บเงินอีกกี่ปีถึงจะกลับอะ
โอ้
ก็อยากมีแนวทุนเฮ็ดอยู่บ้านแล้วก็จั่งเมือ
คะ
คันบ่มีธุรกิจเฮ็ดอยู่บ้านก็คือบ่มีรายได้เลยครับ
แล้วส่งเงินให้แม่แล้วก็ลูกขนาดนี้เนี่ยมีเงินเก็บเป็นของตัวเองบ้างไหม
บ่ครับ เพราะว่าผมผ่อนรถจักรอยู่ครับ
รถจักร
รู้จักคือมอเตอร์
มอไซค์
มอเตอร์ไซค์ใช่ไหมครับ
อ๋อมอไซค์
ครับ
เดือนเท่าไหร่ฮะผ่อนผ่อนมอไซค์เดือนเท่าไหร่
สี่พันหกครับ
ฮะ
โอ้โหแล้วจะเหลือ
อุ้ย
มีค่าเช่าบ้านไหม
มีครับ
เท่าไหร่คะ
เท่าไหร่
สองพันสี่
นี่เหลือกิน สามพัน พอไหมฮะ
ได้อยู่ครับ แต่ก็ประหยัดเอาแล้วครับ
ประหยัดเอา
อ๋อประหยัดเอาสามพัน
ครับ
ก็ต้องอยู่ให้ได้
ครับ
อืม
ท้อไหมฮะ
ก็ลางเทื่อก็เมื่อยๆแรงๆก็ท้อครับ แต่ก็สู้คือเก่าครับ
อืม เนาะ
อยากได้เงิน
เอาอะไรเอาอะไรเป็นกำลังใจครับ
พ่อแม่ลูกครับ
อืม
อื ม
ฮักแฮงครับโทรหาคู่มื้อ
โทรหาทุกวันเลย
ครับ
อืม
เป้าหมายในชีวิตของสุบินคืออะไรคะ
ก็คือ อยากได้นู่นได้นี่ให้พ่อแม่สบายแล้วก็ มีแฮงนะครับ
แค่นั้นพอ
อืม
ครับ
แล้วตัวเองล่ะ
ค่ะ
สร้างมันครับ
อืม
ตัวเองวางอนาคตของตัวเองยังไงฮะว่าอยากมีธุรกิจหรืออยากกลับบ้าน
อยากมีอยู่ครับ
อะไรนะฮะ
มีธุรกิจ ขายเสื้อผ้าอยู่บ้านก็พอแล้วครับ
อืม
จังสิบ่ได้แบบ ลงมา ลำบากจังซี่ครับอยู่กับพ่อกับแม่อยู่บ้านขายเสื้อผ้า
อืม
ก็ถือว่าใช้งานนี้เป็นตัวเหมือนเก็บเงิน
ครับ
ทำทุนในอนาคตเนาะ
ครับ
นะคะ
เราไปกันที่ใจกลางสุขุมวิทครับโรงแรมหรูห้าดาวโรงแรม เอส สามสิบเอ็ด สุขุมวิทครับโรงแรมนี้สูงหนึ่งร้อยเมตรครับ มีความสูงยี่สิบห้าชั้น เวลาทำงานจริงจะต้องมีเพื่อนไปทั้งหมดกี่คนครับ
สองคนครับสามทั้งผม ก็คือเฝ้าเชือกบนรางครับ
แบ่งหน้าที่กันนะ ครับ นี่คืออุปกรณ์ safety นะครับ
ครับ
ไอตัวยางนี่เอาไว้ยึดติดกับกระจกนะครับ โอ้สุบินเชือกมีสองเส้นถูกไหมครับ
แม่นครับ
เส้นหนึ่งคือ
ไอ
โรยตัว
แมนเส้นหนึ่งกับ safety ครับ
และนี่แหละครับคือภารกิจที่เราจะท้าทายสุบินครับท่านกรรมการครับทีมงานนำสติ๊กเกอร์ไปติดสามระดับด้วยกัน
ครับ
บนสุดนะครับระยะห่างกันสองจุดคือสองเมตร ต่ำลงมาระยะห่างสี่เมตรแล้วต่ำสุดคือระยะห่างหกเมตร ภารกิจนี้คือท้าให้สุบินโรยตัวลงมา ลอกสติกเกอร์
อืม
หกจุดนี้ครับท้าทายทำให้ได้ภายในเวลา หนึ่งร้อยห้าสิบวินาทีครับ
มองลงไปก็ไม่ ขาสั่นแล้ว
ทีมงานครับเข้าสู่ภารกิจครับหนึ่งร้อยห้าสิบวินาทีครับ นี่ก็คือกำลังใจนะครับ ทุกครั้งต้องขอกำลังใจก่อนนะครับโอ้โหมีโรยตัวลงมาครับ
โอ้
อือหือ
ดู
เห็นรถไหมเห็นรถไหมเมื่อกี้
เวลาหนึ่งร้อยห้าสิบวินาทีนะครับ
โอ้โหมุมมุมมุมนี้สวยมาก
เตรียมตัวนะครับ เข้าสู่ภารกิจครับ นี่คือปล่อยตัวเองลงมานะครับทุกอย่างควบคุมด้วยตัวเรานะครับ ด้านบนเพื่อนช่วยดูอยู่ถูกไหมครับ
ดูเบิ่งเชือกอยู่เทิงครับ
ครับ จุดแรกยังไม่ห่างมากนะครับประมาณสองเมตร
อือหือ
นี่คือเราอยู่กึ่งกลางระหว่างจุดนะครับ หนึ่งกับสองเนี่ยห่างกันประมาณสองเมตรครับ
โอ้โห
เวลาผ่านไปเรื่อยๆครับ ต้องเอียงตัวมาครับ
โอ้มีที่
เราก็ต้องแกะครับอ้าวจุกไว้แล้วครับ
จุ๊บด้วยมีที่จุ๊บ
โอ้ต้องต้องใช้เล็บช่วยครับ
โอ้กาวดีด้วย
ดึงได้ครับ
สวย
ดึงได้แล้วทิ้งก่อนนะครับ เราต้องไปอีกจุดนะครับตอนนี้จุกยังติดอยู่นะครับต้องดึงจุกครับ
อ๋อแล้วพยายามไปขวา
จุดสองครับ ระนาบแรกเนี่ยครับห่างกันสองเมตรครับ
มันยังมันใกล้อยู่ใช่ไหม
เนี่ยตรงเนี้ย
ต้องทิ้งตัวลงมาอีกประมาณห้าเมตรนะครับไปสู่ระนาบที่สองครับ
โอ้ยมุมนี้
โอ้โหตึกโรงแรม เอส สามสิบเอ็ดนี่สวยครับ
สวยนะ
มาแล้วครับค่อยๆไต่ลงมาครับ ไปทางซ้ายครับ เบอร์สามครับนี่คือต้องเอียงตัวไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆแกะนะครับค่อยๆแกะนะครับ ใช้เล็บช่วยหน่อยครับ อืมดีครับ ห่างห้าเมตรนะครับต้องสไลด์ตัวไปครับเวียงครับ เอาแล้วครับยึดได้ครับ
อ๋อ
เวลาครับ เวลาผ่านไปหนึ่งร้อยวินาทีครับเหลือห้าสิบวินาทีครับ
เยี่ยม
ต้องโรยตัวลงไปอีกห้าเมตรนะครับโอ้โหผมนึกภาพเป็นเรานี่
คงจะช็อก อยู่กลางแล้วนะฮะ
ลงมาแล้วครับ ลงมาแล้วครับ เวลาเหลือประมาณสามสิบวินาทีนะครับ
เฮ้ย
อีกนิดเดียวครับ อีกนิดเดียวครับ
เร็ว
โอ้ย
โอ้ยตายแล้วยี่สิบเอง
ได้ไหม เวลาเหลือยี่สิบครับ
เฮ้ย เร็ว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 
ได้ครับอีกนิดเดียวครับ
เหวี่ยงตัวไงต้องวิ่งไปเลย
อีกนิดเดียวครับ
ต้องวิ่งไง
ห่างห้าเมตรครับต้องต้องเปลี่ยนตัวไปครับยึดเลยครับเหลือสิบวิครับ
เฮ้ย แล้ว
ไอ้ นิดเดียว หนึ่งโอ้โห โอ้โห โอ้โห
โอ้โห โอ้ดูดิดูมุมนี้ดิครับ
โอ้โห
โอ้ดูมุมนี้ โอ้
นี่ก็คือโรยตัวลงมาคือทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
โอ้ย
อุ้ย้
โอ ยขนลุก
อุ้ย โอ้
อุ้ยพี่อ๋อที่ปล่อย
ยโอ้โห
โอ้โห
โอ้ย
โอ้ย
เบรกมะ
โอ้
โอ้สุดยอด
ย
โอ้โห
โอ้ยนี่เหมือนเครื่องเล่นสวนสนุกอะ
เออได้เล่นได้เล่นเครื่องเล่นทุกวัน
โอ้โห
สุดยอด
ครับ
วันนี้เราท้าให้เขาโรยตัวเช็ดหน้าผาไว้บอร์ด สูง สี่เมตรแปดสิบเซนติเมตรไอ้จุดดำๆที่เห็นอยู่เนี่ยครับคือน้ำหมึกครับ
อืม
ความยากคือจังหวะแรกที่เช็ดนะครับจะเป็นการเช็ดแบบเช็ดให้มันออกก่อนต้องใช้
อืม
ผ้าเปียกแต่พอเช็ดปุ๊บเนี่ยมันจะยิ่งมีคราบครับต้องเก็บอีกครั้งหนึ่งด้วยผ้าแห้งครับ
อืม ครับ
สี่จุดเนี่ยครับ เราให้สุบินทำให้แล้วเสร็จภายในเวลา หนึ่งร้อยห้าสิบวินาที แล้วการโรยตัวครั้งนี้ครับต้องโรยตัวลงมาจากข้างบนเท้าห้ามแตะพื้น
อ๋อ
จะไม่มีตัวยางจับยึดนะเราจะต้องส่ายตัวไปแล้วล็อกตัวเองเพื่อเช็ดให้ได้นะครับ
ครับ ครับ ก็ยากอยู่ครับ
ยากอยู่เนาะไหวไหมไหวไหม
ครับ ไหวครับ
สู้ไหม
สู้ครับ
สู้เพื่อใครครับ
พ่อกับแม่ครับ แล้วก็ลูก
นี่ นี่นี่กำลังใจมาครับ
เอาเอา
เดี๋ยวผมให้สุบินของเราไปเตรียมตัวก่อนต้องมีอุปกรณ์ safety นะครับ ท่านคณะกรรมการครับตอนนี้สุบินประจำที่อยู่ด้านบนแล้วครับ
ครับ
สุบินครับ ลงมาได้เลยครับ
โอ้
ต้องบอกว่าความสูงประมาณนี้ครับสำหรับเขาคือ คือมันไม่สูงครับ
อ๋อ
ความสูงเขาคือตึกสี่สิบชั้นนะฮะ
ถ้าเทียบกับตึกอะเนาะ
ภารกิจนี้คือทำความสะอาดจุดที่มีน้ำหมึกสี่จุดให้ขาวนะครับ เวลาก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบวินาทีครับ
เท่นะ แต่แต่มองข้างล่างไม่ได้นะถ้าสมมติตึกจริงเนี่ย
อุ้ยแค่นี้ถ้าเป็นเราอยู่บนเรา
อุ้ยเป็นเรา
ไม่ไหวนะ
วิวเลย
เป็นเรานี่หวิวไปหมดแล้ว
เสียวนะ
วิววิว
ครับ
อยู่นะ
อะวิว
โอเคนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว จับเวลาครับ นี่ครับเขาปล่อยตัวเองครับ
เอาไหนก่อน
นี่ต้องให้ได้องศาที่ต้องการครับ
เฮ้ย เล็งก่อนเล็งก่อน
โอ้
นี่คือจะจะจะเหวี่ยงตัวครับ
อ๋อต้องต้อง
โอ
ต้องมีแบบว่า
เหวี่ยง้ตัวครับ
โอ้โห
โอ้นี่แค่เหวี่ยงตัวยังยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ
เอ๊บเฮ้ย
จับได้แล้วครับ
ขาล็อกอ๋อขาล็อก
แล้วนี่ต้องเช็ดครับ เช็ดต้องมีผ้าเปียกครั้งหนึ่งแล้วก็ผ้าแห้งครั้งหนึ่งนะครับ เนี่ยครับมันจะเป็นคราบครับมันเป็นน้ำหมึกครับ
โอ้
โอ้ย
ก็ไม่ได้จะสะอาดในทีเดียวด้วยนะ
ยังยังต้องสองที
แล้วก็ผ้าแห้งครับ
เอ้ยโอ้โ
ผ่านไปสามสิบวิแล้ว
สวยครับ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 
หสะอาดจริง สะอาดจริงเอาสะอาดก่อนสะอาดสะอาด
สุดยอดสุดยอด
เอาอยู่
สวยครับสวยครับ
โอ้ยงาม
ไปป่ะครับ
เยี่ยมครับ
งามงามพอพอพอไปเร็วไปเร็ว
โอเค
น่าจะจุดกลางครับ
อ๋อแล้วก็ไหลลงมาเองอ๋อร้อย
ต้องลงอีกหน่อยครับ
มันต้องเล็งก่อนนะ
ระบบที่เขาควบคุมตัวเองครับมันมีเชือกอยู่สองเส้นครับ
อ๋อ โอ้ยตรงกลางนี่ยากนะเพราะตรงข้างยังขาล็อกได้
นี่ไม่ล็อกไม่ได้เลยตัวมันจะลงมา
แล้วหมึกก็ยิ่งเช็ดยิ่งเลอะด้วยครับ นี่คือต้องเช็ดหมาดหมาดครั้งหนึ่งก่อนครับ
โอ้ยเก้าสิบวิ
เวลาครับเวลาเหลือไม่ถึงเก้าสิบวินาทีครับ นี่คือเช็ดแห้งครับ
ไม่ใช่มันเช็ดแล้วยิ่งเลอะ
โอ้นี่มันวงกว้างด้วยครับ
ทันทันอยู่
ทันอยู่ครับสุบินครับ ดีครับ
ข้างล่างเลยครับสวยครับ
ดีครับ
ลงมาเลย
เหลืออีกสองจุดครับ
ลงมา
เหลือเจ็ดสิบวินาทีครับ อีกสองจุดเท้าห้ามแตะพื้นนะครับ
โอ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วไปเลยไปเลย
นี่คือทิ้งตัวแล้วก็ต้องเป็นทิศทางครับ มันต้องเหวี่ยงด้วยครับ
โอ้โหกว่าจะได้เช็ด
เวลาครับเวลาครับ
อืม
เหลือห้าสิบวินาทีครับ โอ้ยหยิบผ้าไม่ทัน
เอ้ยฝั่งนู้นสวยครับเอ้ยนี่
เช็ดแห้งครับ
โอ้เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
ได้อยู่ได้อยู่เก่งมากครับ
เชือกเชือกขวางนิดนึงครับ
เนียบเก็บเนียบเก็บเนียบ
สวยครับจ้า
หน่อยหน่อยดี
ไปไป
นู้น
ดี
เลยไปค่ะไปได้แล้วไปได้แล้ว
นะสามสิบวิสามสิบวิไปแล้วครับ
เออ ตบไว้เออ
โอ้ย
เหลือสามสิบวิครับ
สามสิบวิฮะ ได้อยู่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 
เหลือยี่สิบวิครับ
อ่ายี่สิบวิ ได้แล้วได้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  โอ้สวยงามครับ
เหลือสิบห้าวิครับ
ได้อยู่ได้อยู่เอาให้เนียบเลยเอาให้เนียบเลย
เหลือสิบวิครับ
โชว์เลย
สุบินครับ ตรงนี้หน่อยสุบินสุบินสุบินอีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง
พี่ซุปพี่ซุป
สามสอง
สะอาดแล้วครับโอ้โห
ผ่านครับ
ผ่านครับ
ท่านผู้การครับเวลาที่เราไปถ่ายทำรายการเนี่ยมันจะมีฟุตเทจเยอะมากขั้นตอนที่เราไม่ได้ออกอากาศในรายการเราก็ออกทางออนไลน์ครับทาง Facebook ทาง YouTube แล้วก็ล่าสุดเรามี TikTok
อืม
Superjeew Official ของเราจะมีคลิปให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับลองไปกด follow เราหน่อยนะครับเพราะจะได้มีเรื่องราวแปลกๆได้ชมกันนะครับแวะไปเยี่ยมชมกันได้นะครับที่ TikTok ของเราครับ Superjeew Official ครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ